ยาใจแม่ อุ้ม ลักขณา เผยคลิปน่ารัก น้องดิสนีย์ฮีลใจด้วยประโยคสุดซึ้ง เผยต่อให้ย้อนเวลาได้ก็เลือกแบบเดิม เพราะลูกคือของขวัญที่วิเศษที่สุดในโลก ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกแล้วว่าได้เซ็นใบหย่ากับ บอลกฤษณะ สามีเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ติดสินใจแยกทางกันสำหรับนักแสดงสาวลูกหนึ่งอย่าง อุ้ม ลักขณา ซึ่งภายหลังจากที่สาวเจ้าได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตที่จบลง สาวอุ้มก็ได้รับกำลังจากทั้งครอบครัว เพื่อนพ้องและแฟนๆอย่างล้นหลามอยู่เนื่อง ออร่าเตะตา แมท นุ่งทูพีซเสิร์ฟแซบแนบแคปชั่นเด็ด จน เกรซ ต้องโผล่แซว บอย สาดหวานไม่แตะเบรกหลังเกี่ยวก้อย เฟ ดินเนอร์ฉลอง birthday ทั้งนี้ อุ้ม ลักขณา ก็ยังได้รับกำลังใจที่ดีจาก น้องดิสนีย์ ลูกสาวผู้ที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจเสมอมา ล่าสุดวันที่ 22 สิงหาคม 2566 สาวอุ้มก็ได้โพสต์คลิปเผยโมเมนต์สุดฮีลใจ หลังน้องดิสนีย์นำดอกไม้มาให้พร้อมกับพูดประโยคสุดซึ้งว่า ดิสนีย์รักหมามาที่สุดเลย ดิสนีย์จะปกป้องหมามาเอง ซึ่งแน่นอนว่าหลังที่ได้ยินประโยคดังกล่าวแล้ว แม่อุ้มก็ทั้งซึ้งและตื้นตันอยู่ไม่น้อย พร้อมกันนี้สาวเจ้าก็ยังได้เผยความรู้สึกผ่านทางแคปชั่นเอาไว้ว่า ต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ก็จะเลือกแบบเดิมเพราะหนูคือของขวัญที่วิเศษที่สุดในโลก กำลังใจพลังใจพลังชีวิตของม้ารักหนูที่สุดดวงใจของม้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม My Disney Barbie Girl ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ พร้อมกับแห่เอ็นดูในความน่ารักน่าเอ็นดูยาใจของแม่อุ้มกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว